นะทฤษฎีที่ สาม ทฤษฎีที่ หนึ่ง วี บี ที ทฤษฎีที่ สอง ซี เอฟ ที วี บี ที เชื่อว่าเป็น covalent ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเนื้อทฤษฎีของ วี บี ที อธิบายว่ามันเกิดการสร้างพันธะต้องเอาออร์บิทัลมาซ้อนทับกันต้องไฮบริดมีอธิบายแบบ covalent ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซี เอฟ ที เชื่อว่าเกิดแบบไอออนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคะ อธิบายว่ามันต้องผลักกัน อิเล็กตรอนต้องผลักกันนะทฤษฎี Molecular Orbital MOT อธิบายว่ามันกึ่งๆ มันไม่ได้เป็นไอออนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ได้เป็นโคเวเลนต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นทฤษฎี MOT เนี่ยเกิดจากการเอา วี บี ที รวมผสมกับ ซี เอฟ ที นะคะบอกว่าในกระบวนการเกิดพันธะเนี่ยจะต้องมีการใช้ Molecular Orbital ร่วมกัน จะต้องใช้ Molecular Orbital ร่วมกัน แปลว่าเอาออร์บิทัลของอะตอมเนี่ยมารวมกันกลายเป็นออร์บิทัลของโมเลกุลอันใหม่เกิดขึ้น ใช้ร่วมกันคำว่าใช้ร่วมกันเนี่ยถ้าในในแนวทางของ วี บี ที ก็แปลว่าเอามา overlap กัน แต่ใน molecular orbital บอกว่าไม่ไม่ไม่เอาออร์บิทัลมาจัดใหม่ เอามาจัดแล้วใช้ด้วยกันนะคะใช้ด้วยกัน โดยออร์บิทัลที่จะมาใช้ด้วยกันได้เนี่ยหรือเอามารวมกันได้เนี่ยจะต้องรวมกันโดยใช้ทฤษฎีการรวมแบบทฤษฎี point group แปลว่าจะต้องมีกลุ่มพลังงานใกล้เคียงกัน แล้วก็มีทิศทางที่เหมาะสม เพราะในการเกิดพันธะเนี่ยต้องเกิดทั้งแบบเอาออร์บิทัลมาใช้ร่วมกันก็คือซ้อนทับกัน และต้องมีแรงดึงดูดและแรงผลักเกิดขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีประจุอยู่ในนั้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในกระบวนการเกิดพันธะแบบ molecular orbital อธิบายว่า ถ้าจะเกิดพันธะ เช่น เอา หนึ่ง เอส กับ หนึ่ง เอส มาสร้างพันธะกัน หนึ่ง เอส กับ หนึ่ง เอส เนี่ยก็จะเกิดการซ้อนทับกันเกิดขึ้น ถ้ามันหันฝั่งหัวกับหัวมันถูกต้องเลย ประจุถูกต้องบวกกัน มันก็จะดึงดูดกันแล้วเกิดเป็นพันธะที่มีความเสถียรเกิดขึ้น แต่ถ้าบังเอิญมีความเป็นไปได้ว่ามันจะผลักกันเกิดขึ้นนะคะหันด้านที่มันไม่ถูกต้องมาผลักกันเกิดขึ้น มันก็จะเกิดพันธะอันใหม่ที่มันไม่มีความเสถียร คือมีความเสถียรลดลง เพราะฉะนั้นตามทฤษฎี MOT บอกว่าในกระบวนการเกิดพันธะนะ อันแรกถ้าเป็นพันธะซิกมานะ มันก็จะต้องมีซิกมากับซิกมา star นะคะซิกมาแปลว่า bonding คือออร์บิทัลที่หันมาถูกต้องดูดกันพอดีนะ กับ anti bonding คือออร์บิทัลที่เกิดแรงผลักกันเกิดขึ้นนะ สัญลักษณ์ก็คือเป็นซิกมา star นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ไดอะแกรมออกมาตามทฤษฎี MOT คืออ่ะ หนึ่ง เอส นี่เป็น atomic orbital กับ หนึ่ง เอส นี่เป็น atomic orbital atomic orbital แปลว่าเป็น orbital ของอะตอม พอมาสร้างพันธะกันปั๊บ จะเกิดไดอะแกรมอันใหม่ตรงกลาง ซึ่งประกอบด้วยซิกมากับ sigma star แปลว่าไอ้สองห้องเนี่ยมาหลอมรวมกันได้เป็นสองห้องอันใหม่ ที่มีพลังงานแตกต่างไปจากเดิมนะคะคือมีพลังงานต่ำลงที่เกิดจากความเหมาะสมของการสร้างพันธะ กับมีพลังงานสูงขึ้นที่เกิดจาก interaction ที่ไม่เหมาะสมของการสร้างพันธะ ก็เรียกว่าซิกมากับ sigma star ถ้าเกิดพันธะซิกมานะคะะจากนั้นเกิดอะไรขึ้น อิเล็กตรอนของอะตอมก็จะมาบวกกันจาก หนึ่ง อิเล็กตรอนกับ หนึ่ง อิเล็กตรอนรวมกันเป็น สอง อิเล็กตรอน ก็จะต้องเอามาบรรจุใหม่ตามกฎของฮุนและเพาลี บรรจุลงไปใน molecular orbital ที่อยู่ตรงกลางนะคะเพราะฉะนั้นไดอะแกรมอันนี้ก็จะแสดงว่าอะตอมที่ หนึ่ง มี หนึ่ง อิเล็กตรอน อะตอมที่ สอง มี หนึ่ง อิเล็กตรอน ต่างฝ่ายต่างเอา s orbital มารวมกันนะคะ รวมกัน ถ้าเป็นแบบ วี บี ที ก็จะวาดรูปแล้ว overlap กันอย่างเดียว ถ้าเป็น ซี เอฟ ที ก็จะบอกแค่ว่ามันผลักกัน ก็จะเกิดการแยกของระดับพลังงานนะพอมาเป็น MOT บอกว่าเกิดการรวมกันนั่นแหละ overlap กันแบบซิกมาแต่มันกลายเป็นได้ซิกมากับ sigma star เพราะมีส่วนที่ผลักกันด้วยนะก็จะได้ไดอะแกรมเป็น สอง ห้องเท่าเดิมจำนวนห้องของ molecular orbital จะมีค่าเท่ากับจำนวนห้องของ atomic orbital บวกกันจำนวนอิเล็กตรอนก็เช่นเดียวกันนะคะไม่ได้หายไปไหน อิเล็กตรอนเอามาอย่างละหนึ่งใช่ไหมคะ โมเลกุลก็จะมีอิเล็กตรอน สอง ตัวก็บรรจุใหม่ตามกฎของฮุนและเพาลี ก็คือใส่ลงไปในพลังงานต่ำก่อน เต็มแล้วค่อยขยับสูงขึ้นนะคะอ้าวคราวนี้ใน complex มันไม่ได้มีเฉพาะซิกมาอย่างเดียวนี่ มันมีตั้งเยอะตั้งแยะนะเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ทฤษฎีการคำนวณ โดยใช้คอมพิวเตอร์คำนวณนั่นแหละว่าออร์บิทัลไหนมันจะรวมกันได้ออร์บิทัลไหนจะผลักกันออร์บิทัลไหนจะดูดกัน ได้เป็นไดอะแกรมของ molecular orbital เกิดขึ้นนะคะะเช่น ถ้า ligand เป็นเส้นตรงก็คือ ligand ห้อยสอง complex เป็นเส้นตรงเป็น linear complex นะฝั่งออร์บิทัลของ ligand จะใช้แค่สองออร์บิทัลเพราะมี donor แค่ สอง ตัวทำให้เป็นเส้นตรงใช่ไหมคะ มี donor สอง ตัว ส่วนฝั่งของโลหะอะตอมกลางก็จะใช้ valence ในการเกิดพันธะใช้ valence ของโลหะอะตอมกลาง valence ของโลหะอะตอมกลางก็คือ transition คือใครบ้างล่ะ ก็คือ สาม ดี สี่ เอส แล้วก็ สี่ พี นี่คือ valence orbital จากนั้นเขาก็จะคำนวณเส้นประนี่คือคำนวณว่าใครเกิด interaction กับใครบ้าง พลังงานต่ำลงแปลว่าเกิด interaction แล้วมีความเสถียรมากขึ้น พลังงานสูงขึ้นแปลว่าเกิด interaction แล้วมันไม่เสถียรอ้าวเท่าเดิมล่ะ เท่าเดิม แปลว่าไม่ได้เกิด interaction เห็นไหมคะ เป็น non bonding จะเห็นว่ามีเส้นประเฉพาะมาจาก d d orbital ไม่ได้มี interaction กับ ligand เห็นไหมคะ แปลว่านี่คือ non bonding นะคะพอได้ไดอะแกรมอันใหม่เกิดขึ้นปั๊บ เรานับจำนวนอิเล็กตรอนเลยค่ะสองข้างของอิเล็กตรอน อิเล็กตรอนของโลหะอะตอมกลางเท่าไหร่ อิเล็กตรอนของ ligand เท่าไหร่ เอาบวกกัน แล้วก็ต้องบรรจุลงไปในออร์บิทัลของโมเลกุลของ complex นะคะบรรจุตามกฎเลยค่ะนะคะยกตัวอย่างเช่นไดคลอโร Copper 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 ตัวนี้ไม่ได้ มันมีประจุเป็นลบต้องอ่าน cuprate dichlorocuprate หนึ่งนะคะประจุบวกหนึ่ง copper บวกหนึ่งนะคะ D สิบนะคะอ่า copper บวกหนึ่ง D สิบอ่า copper บวกหนึ่งเป็น D สิบนะคะ D สิบ ก็คือ สาม D เต็มเลย ซี เอส ว่าง สี่ พี ว่าง สร้างพันธะกับ ซี แอล สองตัวนะคลอไรด์สองตัว คลอไรด์ต้องมี donor มาใช่ไหมคะ donor มาพร้อมกับอิเล็กตรอน lone pair นะคะก็คือ สอง คู่ไหมคะอ่าสองคู่มาจาก ซี แอล คู่ละ หนึ่ง ตัวนี่แหละนะคะอ่าเพราะฉะนั้น สิบ บวกกับ สี่ กลายเป็นอิเล็กตรอน สิบสี่ ตัวนะสิบ สิบสี่ นะคะ สิบสี่ ไม่ใช่ สิบเอ็ด นะคะอ่าอ๋อ สิบสี่ ออร์บิทัลมีเอ้ยสิบเอ็ด ออร์บิทัลมี สิบสี่ อิเล็กตรอนนะคะอ่าสิบเอ็ด ออร์บิทัลมาจากไหน มาจาก valence D ออร์บิทัลมี ห้า ห้อง S มี หนึ่ง ห้อง P มี สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า แล้ว บวกกับออร์บิทัลของลิแกนอีก สอง เป็น สิบเอ็ด ตรงกลางก็จะต้องมีจำนวนห้องเท่าเดิมนะคะ ตามทฤษฎี ส่วนอิเล็กตรอนเอาบวกกัน สอง ข้างเป็น สิบสี่ อิเล็กตรอนนะคะ บรรจุลงไปใหม่ค่ะ สิบสี่ บรรจุตามกฎของฮุนและพาวลีเอาใส่ข้างล่างก่อน เต็มแล้วขึ้นข้างบนค่ะ พลังงานเท่ากันเรียงเดี่ยวก่อนค่ะ เต็มแล้วขยับขึ้นข้างบน ก็ได้การจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบใหม่นะคะ ดังตรงกลางนะคะ เป็น molecular orbital ตรงกลางนี้นะคะ สิบสี่ อิเล็กตรอนนะคะอ่ะถ้าเป็น octahedral ล่ะ octahedral ฝั่งที่เป็นโลหะอะตอมกลางก็จะเหมือนเดิมนะคะ โลหะอะตอมกลางมาจาก สาม ดี สี่ เอส สี่ พี จำนวนห้องเท่าเดิมอ่ะ octahedral ต้องมีลิแกนเท่าไหร่ หก ลิแกน มี หก ลิแกน ฝั่งนี้ต้องมี หก ห้องนะคะอ่ามี หก ห้องนะคะ แล้วก็ผ่านการคำนวณพลังงานนะคะ ปรากฏว่าตรงกลางเก้ามี สิบห้า มี สิบห้า ห้องนะคะ octahedral ก็จะต้องใช้ไดอะแกรมอันนี้ เพราะฉะนั้นโดยสรุปคือ MOT มีไดอะแกรมตายตัวที่เกิดจากการคำนวณแรงผลักและการซ้อนทับกันของออร์บิทัลเรียบร้อยแล้วนะคะมีไดอะแกรมตายตัว ทุก complex ที่มีโครงสร้างเดียวกัน octahedral ก็ต้องใช้ไดอะแกรมเดียวกันนะคะ เส้นตรงก็ใช้ไดอะแกรมเดียวกัน tetrahedral ก็ใช้ไดอะแกรมเดียวกัน ต้องเลือกไดอะแกรมที่ตายตัวนะคะ เลือกเสร็จแล้วทำยังไง แต่ละ complex เนี่ยจะมีโลหะอะตอมกลางต่างชนิดกัน ลิแกนต่างชนิดกัน เพราะฉะนั้นจะทำให้จำนวนอิเล็กตรอนต่างกันนะคะจำนวนอิเล็กตรอนของโลหะอะตอมกลางนะต่างกัน แต่จำนวนอิเล็กตรอนของลิแกนจะเท่าเดิม เพราะอะไร เพราะลิแกนมีหน้าที่เอา donor มา นะคะ ลิแกนก็จะเอามาเต็ม หก คู่นะ ถ้าเป็น octahedral ฝั่งลิแกนจะมี หก คู่ตลอด นะคะ ถ้า ถ้าเป็นไม่ว่าจะลิแกนเป็นตัวอะไรก็ตามนะคะ ลิแกนจะเป็น bidentate สามตัวก็ หก แขนก็ต้องมี หก คู่เหมือนเดิมนะคะ กรณีเป็น octahedral เพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนที่แตกต่างกันจะอยู่ตรงตำแหน่งของโลหะอะตอมกลาง นะคะ อิเล็กตรอนจะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่าโลหะอะตอมกลางเนี่ยมีประจุเท่าไหร่ มีอิเล็กตรอนใน d orbital เท่าไหร่นั่นเองนะคะ เช่นสารตัวนี้ hexathiocyaneto นะ cobaltate สามอ่ะอันนี้ ซี โอ สามบวก ซี โอ สามบวก ดี หก นะคะ อ่า ดี หก อ่า ดี หก เพราะฉะนั้นตรง d orbital ก็จะมีอิเล็กตรอน หก ตัวนะคะ เริ่มต้นฝั่งนี้ ฝั่งซ้ายเนี่ย จะเป็นออร์บิทัลของโลหะที่ยังไม่ได้สร้างพันธะ เพราะฉะนั้นอิเล็กตรอน หก ตัวก็ต้องเรียงเดี่ยวใน d orbital ก่อน เพราะว่า d orbital พลังงานไม่ได้แยกออกจากกัน นะ พลังงานเท่ากันหมดก็ต้องเรียงเดี่ยว นะคะ ฝั่งลิแกนมี หก อิเล็กตรอน เอ้ย มี หก คู่อิเล็กตรอน หก คู่ ต้องเต็มในออร์บิทัลทั้ง หก ห้อง นะ เอามาแค่ หก ห้อง เพราะว่ามันเป็น octahedral มี donor หก ห้อง นะคะ อ่ะ หก ก็จะใส่ให้เต็ม หก ก่อนเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ หก คู่ใส่ให้เต็มก่อน จากนั้นอิเล็กตรอนของลิแกนนะคะ octahedral ตรงนี้จะเต็มก่อนเสมอ เพราะว่าอิเล็กตรอนของลิแกนจะมี หก คู่ หก ห้อง เต็มนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะไม่เหมือนกันก็คือตรงตำแหน่งของ อิเล็กตรอนของโลหะอะตอมกลาง เพราะว่ามันจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับประจุของโลหะอะตอมกลางนะคะ อันนี้เป็น ดี หก ดี หก แล้วก็บรรจุเลยค่ะ เขาจะบรรจุแบบไหนล่ะ เราจะสังเกตเห็นว่า MOT เนี่ยนะ ตรงตำแหน่งถ้าเป็น octahedral เนี่ย มันก็จะมี delta octahedral ตรงกลางตรงเนี้ย ข้างล่างมี สาม ห้องข้างบน สอง ห้องเหมือนกันกับทฤษฎี ซี เอฟ ที เลย นะคะ เหมือนกันกับทฤษฎี ซี เอฟ ที เพราะฉะนั้นการจะบรรจุก็จะมี low spin high spin เหมือนกันนะคะ เราก็ต้องใช้ทฤษฎี ซี เอฟ ที เข้ามาช่วยในการตัดสินใจว่าจะบรรจุแบบ low spin หรือ high spin นะคะ อ่ะ เอส ซี เอ็น อ่ะ มันเป็น ดี หก ดี หก ชอบ low spin ก็ ดี หก จะเรียงแบบ low spin ก่อน นะคะ อ่ะ คราวนี้มันมีปัญหาว่ากรณี octahedral เนี่ย มันจะมีลิแกนกลุ่มที่สามารถเกิดพันธะพายเพิ่มได้ ไม่ได้เกิดเฉพาะพันธะซิกมา นะคะ มีพันธะพายด้วย นะคะ พายอะไรนะคะ มีพายสองชนิด พายอันที่หนึ่งก็คือ ligand to metal pi bonding นะ เรียกว่า pi donor เรียกว่า pi donor จำเลยนะคะสีแดงกลุ่มนี้เกิด pi donor ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ ligand ในการเกิดพันธะแบบ octahedral นะคะเป็นน้ำ เป็น OH ลบ เป็นแอมโมเนีย เป็นฮาโลเจน เราจะใช้ไดอะแกรมของ MOT แบบ pi donor นะแปลว่า ligand to metal pi bonding นะคะใช้ pi donor pi donor เกิดอะไรขึ้นนะเกิดอะไรขึ้น แปลว่านอกจากการสร้างพันธะแบบซิกมาธรรมดาตามไดอะแกรมไดอะแกรมที่โชว์มาเนี่ย เป็นไดอะแกรมธรรมดาเห็นไหมคะ ใช้แค่ หก ห้อง ที ทู จี เนี่ยเป็น non bonding ยังไม่ได้เกิด interaction เลย ไม่มีเส้นประมาฝั่ง ligand กรณีถ้าเป็น ligand สี่ ตัวนี้นะคะ ที ทู จี จะสามารถเกิดอันตรกิริยาเพิ่มได้ทำให้ ที ทู จี เกิดการแยกของระดับพลังงานเกิดขึ้นนะคะแต่บังเอิญว่าพอแยกของระดับพลังงานแล้วได้ ที ทู จี กับ ที ทู จี star เนี่ย ที ทู จี star มันก็ยังมีพลังงานต่ำกว่า อี จี star อยู่นะคะเพราะฉะนั้นไดอะแกรมอันใหม่นะคะของอ่าของพายเนี่ยของพายแบบ pi donor เนี่ยนะคะก็จะได้ ที ทู จี กับ ที ทู จี star เพิ่มขึ้น เดี๋ยวในหน้าถัดไปจะมีไดอะแกรมรวมทั้งหมดให้นะคะแต่ให้รู้ว่าส่วนอื่นเหมือนเดิม แต่มีอันตรกิริยาเพิ่มขึ้นตรง ที ทู จี ทำให้ได้เป็น ที ทู จี กับ ที ทู จี star ซึ่ง ที ทู จี star เนี่ยจะมีพลังงานต่ำกว่า อี จี star แล้วพายอีกแบบหนึ่งเรียกว่า metal to ligand pi bonding เรียกว่า pi acceptor หรือ pi back bonding นะคะเกิดในกรณี สาม ตัวนี้เท่านั้น CO เอ็น โอ สองลบ แล้วก็ ซี เอ็น ลบนะเกิดในกรณี สาม ตัวนี้เท่านั้น เกิดพายเหมือนกัน เกิดตรงตำแหน่ง ที ทู จี เหมือนกันค่ะ แต่ทำให้ได้ ที ทู จี และ ที ทู จี star ที่มีพลังงานสูงกว่า อี จี star ค่ะ เอา อี จี star เป็นเกณฑ์ค่ะ เมื่อสักครู่ pi donor ได้ ที ทู จี star มีพลังงานต่ำกว่า อี จี star ถ้าเป็น pi back bonding นะคะ จะทำให้ ที ทู จี star สูงกว่า อี จี star เพราะฉะนั้นมี ligand อยู่ประมาณ หก ตัว สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ เจ็ด กลุ่ม ทำให้ได้ไดอะแกรมแบบ octahedral เพิ่มขึ้นมา สอง แบบ ดูค่ะ pi donor อ่ะ แตกต่างกันตรงนี้นะคะ ชิป อ่า pi acceptor อ่า ค่ะ ได้ ที ทู จี กับ ที ทู จี star เหมือนกันนะคะ แต่กลุ่ม pi donor ได้ ที ทู จี กับ ที ทู จี star แต่ ที ทู จี star อยู่ต่ำกว่า อี จี star นะคะ ต่ำกว่า อี จี star ถ้า pi acceptor ได้ ที ทู จี กับ ที ทู จี star ที ทู จี star อยู่สูงกว่า อี จี star เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ตำแหน่งของ delta octahedral เปลี่ยนแปลงไป ตำแหน่ง delta octahedral ตามทฤษฎี ซี เอฟ ที ข้างล่างจะต้องมี สาม ห้อง ข้างบนจะต้องมี สอง ห้องแบบนี้ เรียกว่า delta oct MOT ต้องเลือกใหม่ค่ะ ว่า delta oct อยู่ตรงไหนนะคะปรากฏว่าก็จะได้ delta oct อยู่ตรงนี้ข้างล่าง สาม ห้อง ข้างบน สอง ห้องอ่าข้างล่าง สาม ห้อง ข้างบน สอง ห้อง แบบนี้เห็นไหมคะ delta octahedral ตำแหน่งไม่เหมือนกัน ถ้าเป็น pi donor delta octahedral จะอยู่ระหว่าง EG star กับ ที ทู จี star ในขณะที่ pi acceptor จะอยู่ระหว่าง EG star กับ ที ทู จี เฉยๆ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นแบบ pi donor เนี่ยจะทำให้ delta oct แคบ แบบ pi acceptor จะทำให้ delta oct กว้าง delta oct แคบ อ่านี่คือผลที่แตกต่างกันนะคะ เกิดผลที่แตกต่างกัน ถ้ากรณีเป็น ligand สี่กลุ่มนะคะจะเป็น pi donor ligand สามกลุ่มจะเป็น pi acceptor นะคะมีอยู่แค่นี้นะคะอ่ะ tetrahedral tetrahedral ส่วนใหญ่จะให้ใช้ไดอะแกรมเดียวนะคะอ่ะนี่คือพันธะซิกมาสังเกตง่ายๆ tetrahedral มี ligand สี่ตัว ฝั่งที่เป็น ligand ก็จะมี สี่ ห้องนะคะฝั่งที่เป็น ligand ก็จะมี สี่ ห้องนะคะแล้วก็ผ่านการคำนวณนะคะก็จะได้เป็น molecular diagram ขึ้นมานะคะเรามีหน้าที่เลือกไดอะแกรมมาแล้วก็มาบรรจุนะคะกรณีเกิดพันธะพาย พันธะพายของ tetrahedral นะคะอ่ะมันก็จะมีออร์บิทัลเพิ่มเข้ามาที่เกี่ยวข้องเยอะหน่อยนะคะอ่ะคราวนี้เราทำอะไรอ่ะ square planar square planar ก็มี ligand สี่ตัวเหมือนกันนะคะแต่ว่าอ่าตำแหน่งตรงกลางการคำนวณไดอะแกรมนะคะจะได้แตกต่างกันนะคะไดอะแกรมจะแตกต่างกันเพราะฉะนั้นโดยสรุปคือ MO MOT เนี่ยไดอะแกรมไม่ได้มาจากเราสร้างไดอะแกรมมาจากการคำนวณคำนวณโดยใช้สมมาตรทิศทาง แล้วก็พลังงานของออร์บิทัลระหว่างออร์บิทัลของโลหะอะตอมกลางกับออร์บิทัลของ ligand เพราะฉะนั้นให้เรารู้ว่าแต่ละรูปร่างจะมีไดอะแกรมตามทฤษฎี MOT เนี่ยที่แตกต่างกันนะคะเราต้องเลือกใช้ไดอะแกรม ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็น square planar เราก็ไปเลือกใช้ไดอะแกรมที่เป็น square planar นะคะ แล้วก็มาดูว่าบรรจุอิเล็กตรอนเสร็จเรียบร้อยเนี่ย จะได้สมบัติทางแม่เหล็กเป็นแบบไหนตามทฤษฎีการบรรจุ เช่นถ้าเป็น ดี แปด และเป็น square planar ดี แปด ก็คือมีอิเล็กตรอน แปด ตัว ฝั่งของ ligand นะเป็น square planar ligand ต้องมี สี่ สี่แขน สี่แขนต้องเต็มแน่นอนเพราะว่า donor มาเต็ม เพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนสองฝั่ง ดี แปด บวกกับ แปด ก็เป็น สิบหก อิเล็กตรอน ตรงกลางต้องเอา สิบหก อิเล็กตรอนมาบรรจุ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก จะเห็นว่า ดี แปด square planar เมื่อบรรจุในไดอะแกรม MOT แล้ว จะมีสมบัติทางแม่เหล็กเข้าคู่กันหมดเลย แสดงว่าจะเป็น diamagnetic นะคะ diamagnetic เรามีหน้าที่แค่เลือกไดอะแกรมแล้วก็ทำนายสมบัติทางแม่เหล็กนะคะว่าเป็นแบบไหน นี่ค่ะนะคะอ่ะทฤษฎีนี้ความเสถียรบอกได้อย่างไร นะคะ ความเสถียรตามทฤษฎี MOT บอกโดยใช้ bond order นะคะ bond order หาได้จากอิเล็กตรอนที่บรรจุใน bonding orbital ลบด้วยจำนวนอิเล็กตรอนที่บรรจุอยู่ใน anti bonding orbital หารด้วยสอง แปลว่ายิ่งมีอิเล็กตรอนที่บรรจุอยู่ใน bonding คือ orbital ที่มีพลังงานต่ำลงมากเท่าไหร่ ความเสถียรตามทฤษฎีนี้ก็จะยิ่งมีค่ามากตามด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น จะหาความเสถียรของ complex ตัวนี้นะคะ hexa nitrato cobaltate three cobaltate three ซี โอ สามบวกนะคะ ซี โอ สามบวก ดี หก นะคะ อันดับแรกเราต้องหาก่อน ซี โอ สามบวก ดี หก แล้วมันเป็น octahedral แน่นอนนะคะห้อยหกเป็น octahedral ไปเลือกไดอะแกรมของ octahedral มา เอ็น โอ สาม เอา octahedral ธรรมดา octahedral ธรรมดา ฝั่งที่เป็น ligand เต็มแน่นอน หก คู่ ฝั่งที่เป็นโลหะอะตอมกลางจะมีอิเล็กตรอนเท่ากับจำนวนอิเล็กตรอนของโลหะอะตอมกลางค่ะ ซี โอ สามบวกเป็น ดี หก เพราะฉะนั้นจะมีอิเล็กตรอนอยู่ หก อิเล็กตรอน เอาอิเล็กตรอนบวกกันได้เท่าไหร่ เอาบรรจุลงไปตรงกลางค่ะ บรรจุลงไปตรงกลาง นะคะ บรรจุเสร็จเรียบร้อยปั๊บจะหา bond order bond order หาได้จากจำนวนอิเล็กตรอนที่อยู่ใน bonding นะ bonding แปลว่าพลังงานต่ำลงค่ะ anti bonding คือพลังงานสูงขึ้น ส่วนที่พลังงานสูงขึ้นจากเส้นประ นะคะ ไอ้ non bonding ตรงนี้พลังงานไม่เปลี่ยนแปลงไม่เกี่ยวข้องกับความเสถียร ไม่เกี่ยวข้องกับความเสถียรนะคะ เพราะฉะนั้น bond order ข้อนี้ก็เลยนับจำนวนอิเล็กตรอนที่อยู่ข้างล่างค่ะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง นะ สิบสอง นับอิเล็กตรอนที่อยู่ข้างบนค่ะ ไม่มีเป็นศูนย์ non bonding ไม่เกี่ยว นะ เพราะฉะนั้น สิบสอง ลบศูนย์หารสอง เหลือ หก แสดงว่า complex ตัวนี้มีความเสถียรนะคะ bond order เท่ากับ หก เอาไว้เปรียบเทียบ ใครมี bond order มากคนนั้นก็เสถียร อ่ะเดี๋ยวเรามาลองทำดู นะคะ เปรียบเทียบความเสถียรระหว่างสารสองตัว hexaammine ferrate three กับ hexa ไซเอ้ยไม่ใช่ ferrate hexaammine iron three กับ hexacyano ferrate three อ่านต่างกัน เพราะว่าตัวที่มีประจุเป็นบวกอ่าน iron ธรรมดา ตัวที่มีประจุเป็นลบอ่าน ferrate นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้อ่าน hexaammine iron three เป็นเหล็กสามบวกเหมือนกันนะคะ เหล็กสามบวก ดี ห้า เหมือนกันเลย แต่อ่านอ่านต่างกัน hexaammine iron three hexacyanoferrate three นะคะอ่ะตัวที่หนึ่งแอมโมเนียแอมโมเนียอยู่ในกลุ่ม pi donor ต้องเลือกไดอะแกรม pi donor มา pi donor ที ทู จี star อยู่ข้างล่างนะอยู่ข้างล่าง อี จี star อ่าส่วน ซี เอ็น นะ ซี เอ็น อยู่ในกลุ่ม pi acceptor ต้องเลือก pi acceptor มา เลือกไดอะแกรมเปล่ามาให้ถูกก่อนนะคะ เลือกไดอะแกรมเปล่ามาให้ถูกแล้ว ต่อไปดูอิเล็กตรอน การบรรจุอิเล็กตรอนนะคะ pi donor แปลว่าอะไร pi donor ก็แปลว่าอิเล็กตรอนเป็นผู้ให้ donor แปลว่าให้นะคะแปลว่าเอาไดอะแกรมมาแล้วเนี่ยต้องเอาอิเล็กตรอนมาด้วย กลุ่มที่ลิแกนเป็น pi donor ห้องที่เอามาจะต้องมาพร้อมกับอิเล็กตรอนนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะเหล็ก ดี ห้า ฝั่งเหล็กก็จะมีห้าอิเล็กตรอนอ่ะฝั่งเหล็กมีห้าอิเล็กตรอนนะคะฝั่งลิแกนหกห้องที่เป็น donor ธรรมดาต้องเต็มแน่นอนนะคะมีหกคู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกคู่อิเล็กตรอนต้องเต็มนะคะ ตรงนี้หกคู่อ่าหกคู่คือเป็น donor ปกติอ่าคราวนี้แอมโมเนียเนี่ยเป็น pi donor pi donor แปลว่าต้องให้พันธะพายอีก แปลว่าพันธะพายเนี่ยเขาก็ต้องเป็นผู้ให้ ให้ต้องให้อะไรล่ะ ให้อิเล็กตรอน เพราะฉะนั้นต้องมีอิเล็กตรอนถึงจะให้ได้นะคะเพราะฉะนั้นฝั่งลิแกนที่เป็น pi donor นอกจากจะมี donor ธรรมดาหกคู่อ่าหกคู่มาจากห้อยหกนะคะแล้วยังจะต้องมีพันธะพายอีกนะคะสามคู่นะคะต้องมีพันธะพายอีกสามคู่ตามจำนวนห้อง ที ทู จี มีสามห้องก็ต้องมีสามคู่ เวลาเอามาต้องเอามาให้เต็มนะคะอ่ะรวมกันค่ะอ่ะมีห้าอิเล็กตรอนบวกกับหกคู่ก็คือสิบสองบวกอีกสามคู่ก็คือหก สิบหก สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แสดงว่า hexaammine iron three เนี่ยตรงกลางนะคะจะต้องมีอิเล็กตรอนยี่สิบสามตัว เอาอิเล็กตรอนยี่สิบสามตัวบรรจุลงไป สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เห็นไหมคะ บรรจุลงไปยี่สิบสามตัวนะคะอ่ะต่อไปแบบ ซี เอ็น อ่ะ ซี เอ็น เป็น pi acceptor accept แปลว่ารับ แปลว่าลิแกนเป็นผู้รับ รับแปลว่าต้องเอาแต่ห้องเปล่ามาค่ะ เอาห้องว่างมา ที ทู จี เอาห้องว่างมาค่ะ ไม่ต้องเอาอิเล็กตรอนมา เอามารับค่ะ อ่า เอามารับนะคะ ใครต้องเป็นผู้ให้นะคะ โลหะอะตอมกลางต้องเป็นผู้ให้นะคะ อันนี้ D มีห้าตัว ใส่ห้าอิเล็กตรอนลงไปนะคะ ลิแกน donor ต้องมีค่ะ ต้องมี มีครบเลยนะคะ หกคู่นะคะ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า ตรงนี้มีหกคู่ อ่ เพราะว่าตรงตำแหน่งนี้เป็น donor อยู่แล้วนะคะ ซี เอ็น ห้อยหกก็ต้องมี หก คู่นะคะ สิบสอง อิเล็กตรอน สิบสอง อิเล็กตรอนบวกกับของ d orbital อีก ห้า เป็น สิบเจ็ด เห็นไหมคะ แสดงว่าอิเล็กตรอนที่ใช้อยู่ตรงกลางนะใน M ใน molecular orbital ใน MOT ไม่เท่ากันแล้ว ถ้า ligand เป็น donor ligand ligand ต้องเอาอิเล็กตรอนมาสร้างพันธะพายเพิ่ม ถ้า ligand เป็นกลุ่ม pi acceptor ligand เอาเฉพาะห้องเปล่ามา accept แปลว่ารับจำนวนอิเล็กตรอน สิบเจ็ด ก็บรรจุลงไปแค่ สิบเจ็ด อิเล็กตรอน สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบเจ็ด เห็นไหมคะบรรจุเสร็จเรียบร้อยจำนวนอิเล็กตรอนไม่เท่ากันนะคะ ต่อไป หา bond order จะเปรียบเทียบความเสถียรใช่ไหมคะตัว hexaammine iron three ก่อน เอาออร์บิทัลที่มีพลังงานต่ำลงตั้งนะคะลบด้วยอิเล็กตรอนของออร์บิทัลที่มีพลังงานสูงขึ้นหรือที่มี star นะคะอ่ะพลังงานต่ำลงมีทั้งหมด สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด สิบแปด ตัวอ่ะที่อยู่ใน star มี ที่อยู่ใน star มี ห้า ตัว เพราะฉะนั้นความเสถียรก็คือ สิบแปดลบห้าหารสอง ก็คือ หกจุดห้า อ่าความเสถียรได้ หกจุดห้า นะคะ ในกรณีเฮกซะแอมมีนอ่ะกรณีที่เป็นไซยาเนตบ้างนะคะเฮกซะไซยาโนบ้าง มี สิบเจ็ด อิเล็กตรอนนะคะ อิเล็กตรอนที่อยู่ข้างล่างที่เสถียรอ่า สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบเจ็ด อิเล็กตรอนนะคะ มี สิบเจ็ด อิเล็กตรอนนะคะอ่าข้างบนมีไหม ไม่มี เพราะฉะนั้น สิบเจ็ดลบศูนย์หารสอง ก็ แปดจุดห้า นะคะ ตอนนี้ก็ตอบได้แล้วว่า hexacyanoferrate three มีความเสถียรมากกว่า hexaammine iron three นะคะ มีความเสถียรมากกว่านะคะได้สองทฤษฎีนะคะ หมดเวลาพอดีเลยนะคะทำเวลาได้ดีมาก ไม่ไม่เห็นไม่ไม่เห็นคอมเมนต์นักศึกษาไม่เห็นข้อความอะไรเลย แสดงว่าฟังรู้เรื่องหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราจะนัดเพิ่มอีกอาจจะเป็นช่วงเย็น อาจจะเป็นช่วงเย็นกลางคืนอะไรอย่างนี้ วันละหนึ่งชั่วโมง เราคุยกันทางไหนดี คุยกันทางไลน์นะคะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะคุยกันทางไลน์นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้มีการบ้านจำได้ในตอนเช้านะคะ มีการบ้านแค่หนึ่งเรื่องให้ทำแล้วก็ส่งเป็นรูปนะคะ อาจจะส่งวันศุกร์หรือวันเสาร์หน้าก็ได้นะคะ ส่งรูปมาใน inbox หรือในไลน์ก็ได้นะคะ ส่วน ส่วนวันนี้ไม่มีไม่ให้การบ้านนะคะ แล้วก็วิดีโอสามารถดูย้อนหลังได้ ครูจะไม่ลบนะคะ มันก็จะอยู่ในนี้ ดูย้อนหลังนะคะ เรื่อยๆ ถ้าไม่เข้าใจนะคะ แล้วก็ ส่วนที่เหลือน่าจะอีกหนึ่งวันถึงจะจบ นะทั้งทฤษฎีแล้วก็บทที่สาม Electronic Spectra นะคะ ก็จะขอนัดเพิ่มเติม เดี๋ยวเราคุยกันในไลน์ก็ได้นะคะ นัดวันเวลาภายในอาทิตย์หน้านี่แหละนะคะ วันธรรมดาจะสะดวกหรือเปล่านะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้ พอแค่นี้นะคะ ทั้งวันเลยนะคะวันนี้